อิวานะโบสึปลานักบวช ในแม่น้ำของประเทศญี่ปุ่นนั้นจะมีปลาอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งมีชื่อเรียกขานกันว่าปลาอิวานะที่ก็ว่ากันว่าเมื่อมันได้มีชีวิตอยู่มาอย่างยาวนานแล้วเนี่ย มันก็จะได้กลายเป็นภูตผีที่มีนามว่าอิวานะโบสึไป ซึ่งมันนะก็จะมีความสามารถในการแปลงร่างให้คล้ายกับมนุษย์ได้ พวกมันจะเดินตัวตรงโดยสองขาเหมือนกับมนุษย์เดะเลย แถมยังสามารถพูดจาภาษาคนได้ด้วย และมักจะแต่งกายนุ่งห่มจีวรของนักบวช ซึ่งมักจะปรากฏตัวอยู่บนภูเขาบริเวณที่มีแม่น้ำลำธารที่มีการจับปลาอิวานะและปลาอื่นๆของชาวบ้าน อิวานะมักจะมาปรากฏตัวขึ้นเพื่อขอให้คนที่จับปลาในแม่น้ำมาเป็นจำนวนมากเกินกว่าที่เพียงแค่ใช้เป็นอาหาร โดยเฉพาะกับคนที่ใช้วิธีการรุนแรงกับปลา จับปลาโดยวิธีการอันผิดธรรมชาติ เช่นการช็อตด้วยไฟฟ้าว่ะ ล้อเล่นครับ สมัยนั้นคงไม่มีเนาะ เช่นการวางยาพิษปลาในบริเวณต้นน้ำเป็นต้น เมื่ออิวานะโบสึได้พบเห็นพฤติกรรมเช่นนี้เข้า ก็จะทำการปรากฏตัวขึ้นเพื่อเทศนาขอละเว้นการฆ่าฟันที่ไม่จำเป็นนั้นเสีย นี่ทุกคนอาตมาขอบิณฑบาตโยม ทั้งนี้ก็เป็นเพราะการแต่งเนื้อแต่งตัวของพวกมันที่ดูคล้ายกับนักบวชจึงทำให้ผู้คนทั่วไปเข้าใจผิดคิดไปว่า นั่นเป็นนักบวชในพุทธศาสนาจริงๆ และกว่าจะรู้ว่าเป็นผีมันก็ได้จากไปเสียแล้ว นี่กระมังที่เขาเรียกว่าโดนผีหลอกของจริงละท่านผู้ชม มีตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาถึงเรื่องราวของอิวานะโบสึเอาไว้ว่าเมื่อนานมาแล้วในกิฟุ มีชายหนุ่มหลายคนกำลังตกปลากันอยู่ที่ริมลำธารโดยการใช้เทคนิคพิเศษจึงทำให้สามารถจับปลาได้เป็นจำนวนมากมายเลย และในระหว่างที่กำลังพักกินข้าวกลางวันกันอยู่นั้นก็ปรากฏว่ามีนักบวชศีรษะโล้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ละ ที่จู่ๆก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับถามพวกเขาว่า นี่กำลังจับปลาด้วยการวางยาพิษใช่ไหมเนี่ย ซึ่งพวกเขาก็ยอมรับแต่ด้วยดีว่าแม่นแล้ว นักบวชก็เลยขอให้พวกเขาเลิกจับปลาโดยวิธีนั้นซะ เพราะมันดูว่าเป็นการโหดร้ายทารุณกรรมสัตว์เกินเหตุ และมันก็เป็นบาปด้วย ซึ่งก็แน่นอนว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ยอมนะสิ แต่ฝ่ายนักบวชก็ยังคงยืนกรานขอบิณฑบาตพร้อมกับกล่าวตักเตือนอย่างสุภาพว่า เฮ้ย เดี๋ยวข้าแจ้งตำรวจจับเลยนะเว้ย เฮ้ย สุภาพตรงไหนเนี่ย จนในที่สุดพวกนักตกปลาเหล่านั้นก็ต้องยินยอม พร้อมกับมอบขนมดังโงะให้กับนักบวชซึ่งก็ได้รับไว้อย่างยินดีก่อนที่นักบวชคนนั้นจะจากไป และหลังจากที่กินข้าวกินปลากันเสร็จสรรพแล้ว พวกเขาก็ได้กลับไปทำการตกปลากันต่อ โดยที่ก็ยังใช้วิธีเดิมๆนั่นแหละ นั่นก็คือการวางยาพิษนั่นเอง ในตอนนั้นเองก็ได้มีปลาขนาดใหญ่ยาวเกือบ2 เมตรแน่ ที่มันก็ได้ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ เมื่อพวกเขาเห็นอย่างนั้นก็รุมกันเข้าจับสิครับจะรออะไรล่ะ เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว พวกเขาก็ทำการผ่าท้องให้เจ้าปลายักษ์ตัวนั้นในทันที แต่ทว่าก็กลับพบเข้ากับขนมดังโงะที่ได้มอบให้กับนักบวชอยู่ภายในท้องของปลาตัวนั้น ทุกคนต่างก็ต้องตกตะลึงด้วยความหวาดกลัวกันสุดๆ จนไม่มีใครกล้าที่จะกินปลาตัวนั้นกันเลยทีเดียวล่ะครับนายท่าน